สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวเมษจะเป็นคนที่ทุ่มเทนะคะ พร้อมที่จะช่วยเหลือเสียสละเพื่อคนรอบข้างค่อนข้างมากนะคะ บางรายหลังจากเสร็จการเสร็จงานแล้วอาจจะมีการเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ หรือว่าอาจจะพักผ่อนน้อยนะคะ เก็บเนื้อเก็บตัวรักสันโดษเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็ต้องดูแลตัวเองดูแลสุขภาพของ คนรอบข้างให้ดีด้วยนะคะ เรื่องของการทำงานนะคะ บางคนอาจจะมีความเครียดความกดดัน อาจจะต้องแบกภาระหลายๆอย่างนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งเป็นผู้นำกลุ่มต่างๆ หรือเกี่ยวกับการที่ต้องทำงานหนักการใช้แรงงานตัวเองนะคะ เรื่องของความร่วมมือร่วมใจจากคนรอบข้างนะคะ อาจจะต้องเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะอาจจะต้องมีงานให้มาแก้ไขในภายหลังนะคะ เพราะฉะนั้นชาวเมษก็ต้องพักผ่อนดูแลตัวเองทั้งสภาพกายสภาพใจให้พร้อมนะคะ อย่าหักโหมงานหนักมากเกินไปนะคะ เรื่องของการเงินอาจจะหมุนเงินไม่ทันนะคะ ช่วงนี้มีรายรับรายจ่ายที่จำเป็นหลายอย่างเข้ามา ทำให้เรื่องของเงินเก็บอาจจะพร่องไปบ้างนะคะเรื่องของสุขภาพช่วงนี้นะคะ ใครที่ป่วยแนะนำให้ไปพบหมอเพื่อรักษาหรือว่าตรวจเช็คสุขภาพประจำปีนะคะ หรือบางรายเกี่ยวกับผู้ใหญ่ในบ้านเจ็บป่วยนะคะ โรคระบาดโรคติดต่อต่างๆก็ต้องระวังเช่นกัน คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะมีความรักที่เพิ่งจบไปนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นรักใหม่ เป็นช่วงที่อาจจะมีเรื่องให้คิดหลายอย่างนะคะท่านที่มีคู่แล้วสัปดาห์นี้อาจจะห่างเหินกันบ้างนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หรือเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดเรื่องของในครอบครัวส่วนตัวนะคะ หรือว่าเรื่องของสุขภาพของคนที่คุณรักนะคะ ช่วงนี้ก็จะเด่นในเรื่องของความสัมพันธ์ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ